สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอ ประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยศรีวิชัย จัดทำโดยกลุ่มศรีวิชัยจะไปเมืองนอก จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอ คุณครูเริงขัตถเสมาหรือครูเริงนั่นเองครับ สโลแกนของเราคืออดีตคือบทเรียนปัจจุบันคือการลงมือทำและอนาคตคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราเลือกจะรักษาไว้ความหมายของโลโก้กลุ่มจงนำความรุ่งเรืองของศรีวิชัยข้ามประตูไปสร้างตำนานใหม่ในเมืองนอกโดยมีกระเป๋าเดินทางใบนั้นเป็นเสมือนมรดกที่พวกคุณจะเอาไปอวดชาวโลกโดยสมาชิกกลุ่มมีนางสาวสุภานันท์ขัดสิริเลขที่หนึ่งนายจตุพัฒน์มโนเพรียวเลขที่สามนายนิติพัฒน์ภูลศรีเลขที่สิบสองนายประพลรุ่งรักเลขที่สิบสามนายสุภกฤษสตรัตน์เลขที่สิบแปดนางสาวงามแสนหลวงเหียดใสเลขที่ยี่สิบสองนางสาวยานิกาปันอุปาเลขที่ยี่สิบห้านางสาววทิตาพรอินสุริยาเลขที่ยี่สิบเจ็ดนางสาวสลิสาอินจันทร์เลขที่สามสิบห้านายสรวิทย์วงเก๋เลขที่สี่สิบสอง ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเราไปฟังเพลงประจำกลุ่มกันก่อนนะครับเพลงจูบของนิลสลิ
โปรดตอบฉันหน่อยสิ หรือว่าเป็นประเพณีสำหรับผู้หญิง ที่คุณว่าผมหยิกแต่จริงๆแล้วผมอายคนจะอัพลูกคุณและแฟนคุณยิงผมตายจะใส่ชุดอะไรเนี่ยมาลองให้ผมทายแค่ฟังเสียงอิวก็อารมณ์ผมคลาย Just like I I I สักวันหากเราต้องตายจะไม่เสียดาย So baby kiss me one more time จูบฉันรอยจูบนั้นยอมเพียงจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าลืมแค่จูบฉัน baby kiss me one more time I never told a lie You're such a beautiful girl oh.
โอเคครับตอนนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของศรีวิชัยขอให้ทุกท่านได้รับชมเรื่องราวได้สนุกกันนะครับ หนึ่งที่ตั้งนะครับที่ตั้งของอาณาจักรศรีวิชัยมีความกว้างขวางมากครอบคลุมภาคใต้ของไทยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและมลายูไปจนถึงเกาะสุมาตราและเกาะชวาอินโดนีเซียโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเมืองท่าสำคัญอื่นๆในภาคใต้ของไทยและอาจมีราชธานีที่เมืองปาเลมบังพอเลมบองบนเกาะสุมาตราด้วยศูนย์กลางหลักและพื้นที่อิทธิพลเมืองชยาอำเภอชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเศร้าเป็นศูนย์กลางสำคัญโดยเฉพาะทางด้านศิลปะและศาสนามีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีมากมายนครศรีธรรมราชตามพอลิงเศร้าเป็นเมืองท่าที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองเกาะสุมาตราอินโดนีเซียและเกาะชวาอินโดนีเซียเศร้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่กว้างใหญ่มีราชธานีสำคัญอยู่ที่ปาเลมบังแหลมมาลายูคาบสมุทรมาเลเซียเศร้าอิทธิพลของศรีวิชัยแผ่ขยายไปถึงบริเวณนี้ด้วย และเราจะมายกตัวอย่างผลงานศิลปะสมัยศรีวิชัย โบราณสถานและวัตถุโบราณสี่อย่างเด่นๆนะครับ หนึ่ง บุโรพุทโธ สอง วัดพระบรมธาตุชัย สาม คนที สี่ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เริ่มเรื่องที่หนึ่งวัดพระบรมธาตุชัยชา พระบรมธาตุชัยชาตั้งอยู่ในวัดพระบรมธาตุชัยชาราชวรวิหารอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่เมืองศรีวิชัยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัยเก่าแก่ที่สมบูรณ์ที่สุดในไทยมีลักษณะทรงปราสาทเรือนธาตุฐานกากบาทก่ออิฐไม่สอปูนได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสามโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ของภาคใต้วัดแก้วจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำนานท้องถิ่นกล่าวถึงนายช่างชาวอินเดียชื่อปะหมอเป็นผู้สร้างศิลปินนายปะหมอช่างชาวอินเดียปรากฏชื่อไม่ปรากฏรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีเป็นประติมากรรมสำริดส่วนองค์ท่อนบนของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรศิลปะศรีวิชัยค้นพบที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีรายละเอียดสำคัญสถานที่จัดเก็บปัจจุบันเป็นของสะสมของที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสถานะเป็นหนึ่งในประติมากรรมของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่สวยงามและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศไทยอายุสมัย ไม่ปรากฏรูปไม่ปรากฏศิลปิน บุโรพุทโธมหาสถูปพุทธศาสนาแบบมหายานที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียสร้างในพุทธศตวรรษที่ แปดถึงเก้า เป็นสถาปัตยกรรมทรงพีระมิดลดหลั่นหลายชั้นสะท้อนจักรวาลวิทยาพุทธโลกกิเลสโลกแห่งรูปโลกแห่งความว่างประดับด้วยภาพแกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติและชาติกอและมีเจดีย์เล็ก เจ็ดสิบสอง องค์รายล้อมเจดีย์ประธานบนยอดสุดถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกและเป็นศูนย์กลางศรัทธาและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลก ศิลปินราชวงศ์ไสเลนไม่ปรากฏรูป คนทีภาชนะแห่งปัญญาและศรัทธาอัตลักษณ์เด่นเป็นเหยือกน้ำที่ไม่มีหูจับแต่มีพวยรินมักมีทรงกลมมนคล้ายน้ำเต้าคอสั้นปากกว้างทำจากดินเผาทั้งแบบธรรมดาและเคลือบเงาบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันใช้ใส่น้ำดื่มหรือรินน้ำล้างมือพิธีกรรมใช้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์เช่นการชำระล้างและสเตรเชอร์และการกรวดน้ำตามความเชื่อพุทธฮินดูคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานสำคัญของอาณาจักรศรีวิชัยพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด สะท้อนการผสมผสานอารยธรรมระหว่างอินเดียชื่อเรียกจีนเทคนิคและช่างท้องถิ่นในแอร์ ถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อิทธิพลอาณาจักรศรีวิชัยพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด มีศูนย์กลางบริเวณเกาะสุมาตราและแผ่อิทธิพลครอบคลุมภาคใต้ของไทยได้รับอารยธรรมอินเดียผ่านการค้าและส่งต่อความเชื่อโดยเฉพาะพุทธศาสนามหายานรูปแบบศิลปกรรมเจดีย์ชัยยาพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศภาษาและระบบการปกครองแบบราชาธิปไตยซึ่งมีศูนย์กลางอำนาจสำคัญในอดีตอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีอิทธิพลหลักของอาณาจักรศรีวิชัยที่ได้รับได้แก่ด้านศาสนาและคติความเชื่อการนับถือพุทธศาสนานิกายมหายานที่รุ่งเรืองมากส่งผลให้มีการสร้างพระโพธิสัตว์และเจดีย์เป็นสัก อูนากลางทางจิตใจนอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลศาสนาพราหมณ์ฮินดู ไสยวนิกายและไวษณพนิกาย เห็นได้จากการพบศิวลึงและเทวรูปพระนารายณ์ในบริเวณภาคใต้ ด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม เป็นเอกลักษณ์ผสมผสานระหว่างอินเดียและศิลปะท้องถิ่น เช่นพระบรมธาตุชัยชา สุราษฎร์ธานี และพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ประติมากรรมโดดเด่น คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศสำริดที่พบที่ชัยยา ด้านการค้าและเศรษฐกิจศรีวิชัยทำหน้าที่เป็นคนกลางค้าขายระหว่างตะวันตก อินเดีย และตะวันออก จีน ทำให้อิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดียแพร่กระจายผ่านเส้นทางเด นินเรือและเมืองท่าต่างๆ เช่นชัยยาและไซบุรี ด้านการปกครองและภาษา รับแนวคิดกษัตริย์เป็นศูนย์กลาง ราชาธิปไตย และการใช้ภาษาสันสกฤตและภาษามลายูโบราณในจารึกสุดท้ายนะครับ ลักษณะพิเศษ ลักษณะพิเศษ ศิลปะสมัยศรีวิชัย รูปแบบศิลปะ อ่อนช้อยงดงามและดูมีชีวิตชีวา เอกลักษณ์ท่วงท่า นิยมท่วงท่า ตรีพัง ดูไม่แข็งทื่อ ใบหน้าและสรีระ ใบหน้าอิ่มเอิบมีเมตตา รูปร่างสมจริงตามแบบมนุษย์ เครื่องทรงและเครื่องประดับ ประณีตละเอียดระยิบระยับ มักมีสายมงคล ยันโยปวีต ผ้าเฉียง ความเชื่อ เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนามหายานเป็นหลัก รูปเคารพที่โดดเด่น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศ โดยเฉพาะงานหล่อด้วยสำริดคุณภาพสูง ลักษณะศิลปะศรีวิชัยส่วนมากเป็นศิลปะที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และที่มหายานจึงมักพบพระรูปพระโพธิสัตว์ เช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศ พระศรีอยิเมไตรเมโตรสัตว์ พระโพธิสัตว์ไวโรจนะ และศิลปวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาพราหมณ์ในลัทธิไวษณพนิกาย นอกจากนั้นยังพบร่องรอยของสถาปัตยกรรมตลอดจนโบราณสถานทั้งในปาเลมบัง เกาะสุมาตราและคาบสมุทรมาเลทางภาคใต้ของประเทศ และแล้วการนำเสนอของกลุ่มศรีวิชัยจะไปเมืองนอก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ